เขาย้ายเลี้ยนแหละอันเขาแก่ไงแม่แล้วต้อยว่ามันจะเอาเป็นร้อยหมื่นใบแสนใบคนเพิ่นบ่ให้คนบ่
ว่า โตได้สิเอาหมื่นใบ
อันเม็ดไงอันเลี้ยนเลย มันเขาเลี้ยนย้ายเลี้ยนแม่เกี่ยวเลี้ยนแม่
สิเอาโตได้เป็นหมื่นใบ
เอาบ่ชื่อตัวซุ่มนี่
มีหยังแน่
7997 8558 8998เอาว่ากับ71บ่มีขายกับ35ก็บ่มีขายตัวข่อยเว้า
โอ้มีแต่เลขอยากอันนี้มันคนนั่นเนาะ
ข่อยสิจูดโตน่ะต้อยว่าอย่าจูดเอาตัวมันอันเด้อใหญ่ว้ายเดี๋ยวมันสิตัวไหนล่ะน้องเอ้ยอย่าให้ได้จูดรู้ว่าซั่นดอกมื้อเช้า
พี่สิไปรู้ติว่าติ
อย่าจูดตัวอันบ่แล้วว่าไผล่ะสิไปเมืองอยู่ในหั่นเนาะ
มันอยู่ในถูปมันจะไปรู้เนาะแม่
ก็หาเว้าเนาะเพิ่นนี่ก็ได้ซั่นดอก
ค่ะ
มาแทงเอาคักๆมันอย่าเย้าตัวคนซื้อว้ายยังมันสิตัวไหนเดียวบ่น่ะจูดตัวซั่นดอกข่อยว่าตะ
เอาตามนั้นละแม่เนาะ
เนาะ ต้มยา อันอยู่ตารางเถียงขวนหมูบักไงอยู่รอรถ
เนี่ยโอ้
ขวดใหม่ๆอยู่
ไอ้กลับแล้วครับไม่ได้มาดอก
ไม่มาแล้วไปทำงาน
แต่ทำงานแม่อยากมาใจสิขาดก็มาบ่ได้ล่ะ
มาอะไรไปซื้อมันน่ะคุณจังได้หลายร้อยอยู่มาซื้อรถน้ำข่อยแม่ข่อยให้เจ้าคนเดียว
แม่นบ่
ซื้อน้ำเพิ่นแต่ต้อยให้50 บาทนึง
ฮะ
เขาเจ้าอยากซื้อตัวละ30แสน30 40ใบร้อยใบหมื่นใบ
บ่ ตัวใดมันอ่านที่สุดที่ว่า
เราว่าเนาะเพราะว่า58ไปหาเต็มเนี่ยป้า79ก็7เต็ม17 7ที่มันเต็มมันสิกูซื้ออีหยังหั่นข่อยว่าจั่งซั่นเมื่อวาน
แม่นบ่
ให้ตัวละ50 บาท ให้ป้าเด็กดังตัว 71ก็ดัง
ป๊า ด ค่ะ
7997ก็ดัง8558ก็ดังแล้วว่ะ
นี่ เลขเจ้าเนาะ8558
8 89ข่อยก็ซื้อ89ก็เต็มแล้วต่อยว่าเพิ่นบ่ขายเพิ่นให้ตัวละ50 บาทนึง
แม่นบ่แม่
ให้ 58อีหยังหน่อยเถอะข่อยว่า
โอ้เขาเจ้าอัน
เขาได้ว่าข่อยมื้อเช้าจุดธูปนะจุดธูปอย่าให้ในเลขอันนั้นว้ายเจ้าสิตัวไหนเดี๋ยวเนาะ
อย่า เจ้าอย่าให้ถึกอย่าให้ถึกเลขดังมันเนาะ
โอ้ยมันบอกบ่ถูกเดี๋ยวข่อยว่าเนาะ
ค่ะ
จังว่านี่อยู่
แฟนคลับเขาเจ้าเห็นอัน57แม่
โอ้ยจะเป็นไอ้ตัวมันเอาให้ยังสีงามครับ
ฮะ
ทุกทีข้างขับยังงามครับเนาะ
แม่นแม่น แม่นบ่ได้เอาลง
โอ้ย ข่อยยังว่า
เห็นอยู่บ่มื้อนี้ขี้คันขาเห็นอยู่บ่
ข่อยปล่อยมันนี่ข่อยหามันบ่เห็นข่อยเบี้ยนเป็ดมันบ่เห็น
แน่ เดี๋ยวแม่มื้อนี้นั่นก่อนที่เฮาสิขอปู่จานั่นสิไปส่องซะก่อน
ฮะ
ไปถ่ายเบิ่งซะก่อนว่าเธอเห็นตัวเลขมื้ออื่นเฮาก็จังสิมาถ่ายอีกเทื่อนึง
มื้ออื่นเพิ่นสิเอามานำซ้ำนี่เพิ่นสิมาจูดหน้ายามมื้อแลงเพิ่นสิเอามานำ
อันตอนบ่ายแม่นบ่
เพิ่นสิ
โอเคหนูก็สิได้มา
เอามาเบิ่งเด้อ
เฮ็ดคลิปมื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิได้เอาเงินให้พ่อเฮงให้เพิ่นไปซื้อของมาไหว้มาหยังปู่
เนาะมาไหว้อยู่นี่ปู่เฮา
ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นเอาสองเล่งเด้เดี๋ยวนี้
ไปเบิ่งก็ดูมีเลขอยู่บ่แม่
เพราะว่าสิบอกปู่เอาสองเล่งเด้ออีปู่คือเก่าข่อยว่าเจ้าอยากหยังปู่ข่อยว่า
ค่ะ
งามคักเนาะ ทำไมยังเห็นมาเฮ็ดอีหยังมัน เขาก็ให้เก้ารถทิพย์เกียรถเก้ารถทิพย์รถก็ให้ถือตัวเนาะ
เขาเจ้าเห็นอยู่หมองนี่ละแม่มือนั่นน่ะ
แต่ผู้หันมันก็งามอีดี
เนี่ยอยู่นี่ละแม่ ก็เห็นชัดๆเขาเจ้าถ่ายรูปส่งมาให้หนูเลยเด้
โอ
เห็นชัดชัดมื้อนั้น
้ จังว่าเฮาบ่ได้ มื้ออื่น
พ่อหวัดดีพ่อ
นะมื้ออื่นจังฟัง
แฟนคลับเอาเงินมาให้เนี่ยให้ไปซื้อของมาไหว้ปู่จันทร์เขาเห็น57แม้งวดบางหันเขาก็ได้อยู่กับบ่หลาย
นี่บ่ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่อันตัง
ว่าจะได้แม่ตัวใด
มื้ออื่นเฮาก็จังถากวันศีลถากทางนี้เขาสิถากทางนี้บัด
โอ้
ตะกี้ก็ถากทางนี้มันคิวได้คิวหัวอยู่
จ้ะ แม่นบ่แม่
เออนี่ขางข่อยจูดข่อยเฮ็ดก็หน่อย
โอ้มีขางคิวขางบ่คิว
คัน เออนี่เด้ข้อยถากไปไกลไงเห็นบ่ข่อยถากนี่
<laughs> ขาง ไผขางมันบ่
จักละมาถากมันถักยาวๆแล้วเดี๋ยวแม่ป้าขึ้นแล้วขึ้นแล้วแล้วเขาว่าเนาะ
โอ
ได้อ้ยู่แล้วก็น่ะเดี่ยมสองคน
แม่นบ่
ที่ปีไก่กระถากนี่
ค่ะ
ถากสองเทีย
เมื่อนี้ก็
เดี๋ยวทูบมานำมืออื่น
ค่ะ
เอาเจ้าพ่อไปเกี่ยวพักแม่นบ่
เอาพ่อเอา อุ้ย อันแฟนคลับให้เอาพ่อนั่นให้เอาไปอันซื้อของมาไหว้
คือมากไม่มากอะไรเนี่ย
ก็แล้วแต่พ่อสิเฮ็ดน้ำเพิ่นเฮ็ดจังใดคือเก่าก็ได้แล้วแต่น้ำใจเพิ่นให้เฮามา
แม่นบ่ แม่นบ่ จะให้สองเล่งบ่อี
ครับขอบคุณนะ
จ้า
ปูไปเอาสองเล่งเดี๋ยวหวดรุ่น
ครับ
ให้เอาคือเก่าเด้ปู
เอามาเบิ่งน้ำลูกก็ดูตอนที่เฮาบ่ทันได้เฮ็ดเฮาสิเฮ็ดตอนใดเว้าสู่แฟนคลับฟังแหน่
โอ้
ก็สิเฮ็ดมืออื่น
ยัดใส่ถุง
มื่น
นี่ละ
ไว้ซะก่อนเงินนั่น เดี๋ยวคันถึกหลายๆเขาเจ้าก็สิมีน้ำใจวะ <laughs> เนาะอีแม่
มันคือเต็มเบิดแต่ละเฮือ85ข่อย
มื่น
ฮะ
มื่นมื่นตอนแรง
คือเต็มครับ
ฮะ
มื่นตอนแรงจุด
โอ้ยกล่องหลังหักยังเต็มเบิด
มื้ออื่นตอนแรกบ่พ่อ
ครับ
ละอีนายนึงว่าสิเอา
เวลา พอเรียนเก็บของแล้วก็สิจุดตะเวน
หมื่นใบร้อยใบหมื่น
ตอน
จังสิไม่จุดบ้านนะ
แล้วต้อยให้เพิ่น 30 ใบนึง
ให้หนูมาตอนบ่าย มาซ้ำไหนบ่ายโมงบ่ายสอง
เจ้าคือ เอาซ้ำนี่ละ
บ่ทันได้ทำอะไรพูดละตะเวนตัวตะเวนตัวอยู่เนี่ยตะเวนรถที่ตกดินที่จุด
เอามานี่ละเอาซ้ำนี่ทำนี่ละข้างหน้ารถซ้ำเบิดหมดข้ามไหนบ่เห็นหง
อ๋อ
จุดแล้วทั้ง สิขนของเมียบ้านนะเก็บผักเก็บหญ้าแล้วก็สิเมื่อให้เมียจุดที่บ้าน
อ๋อจุดแล้วพ่อสิไปเก็บผักบ่ฮึเก็บผักแล้วจังจุด
เก็บผักแล้วจังสิจุด
โอเคหนูสิมาสิสายๆจักหน่อยตอนบ่ายๆจ้า
จุดแล้วก็จังสิพากันกลับกับยาย
ได้ตัวมัน
อ๋อแล้วก็แปลของยายต่อเนาะ
นั่นล่ะ
ทำให้มาก็
โอ้แม่นต้องให้พ่อเก็บผักแล้วซะก่อนจังมาจุด
เฮาก็จังบ่มาเฮ็ดเอา
เนาะค่ะ
มันจังบ่ได้มาอีกนะ
แต่ว่ามื้อนี้พ่อก็สิให้พ่อส่องเบิ่งกับแม่ส่องเบิ่งซะก่อนก่อนที่เฮาสิจุดมื้อนั้นเขาเจ้าเห็นอยู่นี่แหละพ่อนะ
เห็นเนาะ
แม่นเขาเจ้าส่งแล้วก็วงมาให้หนูเลยครับบอกว่า
นี่ นะนี่
เห็น57แม่
นี่ถากรถนี่ถากบางมีบาดนี่
บ่ เบิ่งเอาเบิ่งหมองนี่ก็ดูเห็นเลขอยู่บ่
เห็นอยู่นะที่เราอยู่นี่
เอาคือสัตว์
มันคือเก่ายับไปก็ได้ยับไปก็ได้บ่เฮ็ดกันนั้นนำ
รูปอะไรจัดเห็นไหม
เบิ่งก็ดู ถากมือได้แม่
มื้อยังถากวันศีล
บ่ตอนที่บ่ทันได้ถากอย่าคือเห็นเลขแม่นบ่พ่อนี่
เนี่ยเป็นตัวเก่าเลย
เอาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งซะก่อนเนาะพ่อเนาะ
คันน่ะถาก
รูปจะได้บอกใช่ไหม
เอาพ่อเลขหยังเบิ่งก็ดูพ่อ
ตัวเก่า
ฮะ
ตัวเก่า93
ฮะ
จุด
ตัวใดนี่
2บ่ตั้งใจนั่นบ่
อย่าคือสองพ่อ
นั่นล่ะ
9932
แม่นำมาเบิ่งสัดแม่
932
นี่ล่ะ
239ก็ได้
เนาะเอาอีหลีดิ
กลับไปกลับมา
เอ้ามันได้เฮ็ดคือสิเห็นไปพุ่นน่ะวางกลาง
กันนั่นแล้วมาเบิ่งก็ดูนี่เอาเบิ่ง เจ๊ตัง
คนคิวอยู่หม่องนี้ยับมานี่ก็ได้หมดเจ้า
ออกตรงนี้นะ
บ่แต่หมองนี่สัตว์หนูบอกเนาะ แม่นเอามาเบิ่ ก็ดูเอาเขามาเบิ่ง เอาแม่เน่าเบิ่ง
อ้าว อ้าวเป็นเลขศูนย์เลขเจ็ด
ตัวได้แม่
อ้าว
ยามมื้อแลง พอดี
นี่มันฟองนี้ป่ะ
เฮาสิแต่งของ
ให้พ่อเก็บผักแล้วซะก่อน
เออ
เก็บผักแล้วบัดนี้
เก็บผักแล้วแล้วก็
เอาหมากไม้หมาก
หา
มาจุด
ไอ้มานำแล้วก็ต้มขนม
ข้าวหาน้ำด้วย
ค่ะ
น้ำส้มน้ำหวานแล้วเอามาพร้อม
น้ำส้มน้ำหวานมาพร้อม
ค่ะ เฮ็ดคือเก่าพ่อหั่นล่ะ
เฮ็ดคือเก่าล่ะ ก็บ่หรูหราดอกธรรมดาเฮานี่ล่ะ
มันบ่ให้ยากดอกเราบ่ให้ยากไปเอา
เพิ่นบ่มัก
บ่ให้ยาก
สองเด้ง
หรูหราเนาะ
บ่
นี่บ่
พ่อเนาะ
เอาสองเด้งได้พอบาทนี้ก็ได้เห็นได้เด้อพอเด้อสองเด้ง
เอาสองเด้งมาแม่
เฮ้ยสองเด้งแล้วเท่าไปเอาให้เราได้
สองเด้งคือเก่า
เพิ่นเคยให้สองเด้งเด้เนาะ
ดี ว้ายเราลำพักแท้
เอาท่านผู้ชม
บอกสองเที่ยวก็สองเที่ยวนะเว้ย
พ่อแห้งเดี๋ยวหนูถามแหน่พ่อแห้งเห็นเลขหยังอันอยู่นี่
โอ้ยบ่ทันได้เห็น
ตอนที่บ่ทันได้รูปนี่ไหม
งามอยู่นี่
เห็นบ่นั่น
ขึ้นคือเก่าเป็น
ตัวเก่า 93 93 932หรือ 239 ก็ได้
คืออยู่เด้อ
เฮากลับไปกลับมาเอา
ใส่พอเลข2 4ให้แฟนคลับเบิ่งแหน่เอาไม้นั่นหักหางไม้นั่นมันจังชัด
มันน่ะขนาดมันน่ะนั่นเนี่ยนี่ท่านน่ะถากบอกมันเอา
มันจังเว้นมือเนาะ
จ้ะมันจังเห็นอัน
มืออื่นจังถาก
เอาไม้สีมันจังเห็นชัด
เอื่นจังถาก
แฟนคลับแฟนช่องกระทาเบิ่งมื้ออื่นแต่ว่ามื้อนี้ส่องให้เบิ่ง
เอื้อนก็จุด
ลอง
ซะก่อน
ถูกแล้วมืออื่น
เบิ่งให้ก่อน
ค่ะ
ยังบ่ทันจุดธูป
ยังบ่ทันได้จุด
ยังบ่
นี่เก้าเห็นมัน
เก้า
เนี่ย
กับไอ้หยังอีกพ่อ
ตอนนั้นมัน3
อ๋ออันนี้เลข3
ตอนนั้นมัน 2
งามบ่
อ้าวมันคือพ่อว่าอยู่
ไปหาเถียงค่ะไปต้มยาย
นั่นน่ะ
เนาะพ่อเนาะ
หาเถียงค่ะบ่มีบ่นเลย
239 932เฮากลับไปกลับมา
โอ้ 239
ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่นครับ
เฮาสิซื้อบัดนี้เฮาสิตัดซื้อ2ตัวเฮาสิตัดจังได
932 เอาจับคู่พ่อ
9339
ค่ะ
ก็2332เท่านั้นนะ
โอ้
ก็บ่ได้ทั้งไว้แล้วเราจอย
ครับ
อันนี้คือเลขบ่ทันได้รูปเลยท่านผู้ชม
บ่ทันได้รูป <laughs> เรียกว่า
คือหลังจากที่ได้เลขในงวดเมื่อกี้นี่เนาะมีหลายคนเขาเจ้าเบิ่งเป็น57นะพ่อ บัดนี้แฟนคลับเพิ่นส่งเงินมาให้ก็คือให้พ่อนะคะท่านผู้ชมเป็นน้ำใจ
แท้ละงวดนี้
ครับ
ส่วนที่ว่าพ่อเพิ่นสิเลี้ยงปู่จานจังไดเพิ่นก็เคยเฮ็ดแบบใดเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบคือเก่าเพิ่น
เฮ็ดยอดนะ
บ่พ่อ
เฮ็ดเรา
ค่ะ
บ่มีหยังหลายหรอกมีน้ำส้มน้ำหวานน้ำ แนวอยู่แนวกินก็ธรรมดาคำเขาคำเดียวก็พอแล้ว
ค่ะ
ครับ
กอกยากอกนึงพอ
ค่ะ
บ่ซ้ำนี่ล่ะบ่หลายเด้
อากะ ค่ะ สำหรับตัวเลขอันนี้เฮาก็เห็นชัดเนาะ
เห็นชัดอะ แต่ว่าผู้อื่นก็สิเห็นเก้าคือกันบ่คือเห็นเป็นตัวอื่นก็
หนูเห็นคือพ่ออยู่
นั่นล่ะสิว่าจังได๋ก็
932แอดตามเห็นตัวใด เอาลองเบิ่งกันดูแอดตามเบิ่ง
บ่เห็นอยู่ครับ
นี่
บ่เห็น
แอดตามบ่เห็น
เฮาซื้อกันจังซี่239 จังซี่
หนูว่ามันชัดแต่ได้อันนี้เบิ่งในพ่อเบิ่งในกล่องหนูนะ
ชัดเลยนั่นน่ะเห็นบ่
นั่นๆๆเห็นบ่ เนาะ
ชัดเจนบ่
พ่อว่าชัดเบิ่งสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งไกลๆอันตามเห็นบ่ตาม
นั่นน่ะ นั่นชัดเจนเด้
เจ้าเห็นเลขใดเจ้าเข้าไปซูมไกลๆเห็นได้นั่นเนาะพ่อเนาะ
งามเด้
ใช่ก็พอ
แต่ว่าท่านครับเพิ่นสิเห็นคือกันบ่เท่านั้น
นั่นเห็นอยู่บ่กล่องเจ๊ตังสัตว์
นี่ 3นี่9นี่2 2 3 9 9 3 2
อืม ครับโอ้
9 3 3 9
สัตว์บ่
คือบ่
ต่ำซูมให้ท่านผู้ชมเบิ่งใกล้
32 33
ออก37เป็น39
ๆเนาะพ่อเนาะ
เออเห็นแล้ว
ดำๆนี่เนาะพ่อ
แม่นนั่นล่ะ
ดำๆนะจุดที่บ้านนี่
239บ่ครับ
ท่านได้จูดเนาะ
932 293
อีเขียวมาอยู่มื้อเช้าอีเขียวสิมาอยู่ดอกมื้ออื่น
บอกเรามาเด้อมื้ออื่นแม่
มันมาอยู่มื้อเช้ามาหาข่อยอยู่มันไปหายข่อยมันแล้ว
หอยสัตว์ด้วยหนูหวาน
ชัดชัดเจนชัดเจนเลยเพิ่นเห็นงามเพราะเพิ่นนั้น
เอาพี่น้องมื้อนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งซะก่อนเด้อบ่ทันได้ขอเพิ่นดอก แต่ว่าในเมื่อมาฮอด ปู่จานแล้วก็เลยว่าเอาถ่ายให้เบิ่งซะก่อนเนาะพ่อเนาะ ค่ะ
เขาน้ำก็เอาเพิ่นว่าพูดเก้าเกียน10เกียน
ค่ะ โอ้เขาน้ำทำปลาให้เพิ่นแล้วเนาะ
ว่าทางว่าน
ค่ะ ขอบคุณแฟนคลับแฟนช่องหลายๆมีน้ำใจเนาะให้พ่อเฮงกับให้เจ๊ตังบ่ได้ให้ผู้เดียว <laughs> ขอบคุณหลายๆเนาะพ่อเนาะ
ผม
ที่มาไหว้ปู่
ให้โชคดีอีกหลายๆเนาะพ่อเนาะ
มันที่เขาละ
ค่ะ
ข่อยเคี่ยหากินขาดจนมุนมัดมื้อเช้ามื้อเนาะ
ทูบกระจายแล้ว
ค่ะ เอาขอบคุณพ่อเฮงหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมว่าไปเอาพักกับมื้อไหนจังเที่ยวจังหักเอา
ฮะ
มื้อมันเอากันบ่เที่ยว
โอ้ยเอาจังไหนเอาเมื่อพันได้กินอยู่แหม
พักหน้าข่อยไปพ่อ
บ่ฟ้าวเอาไว้หั่นล่ะขายโลดแม่
ข่อยหาขี้ข้างขากบ่เห็นเลยข่อยค่อย
นี่ บ่เห็นบ่มื้อนี้มื้อนั้นโล57โอ้ยบ่ได้เอาลงให้แฟนคลับเบิ่ง
ออกเขาก็ข่อยสิกวาดถุงเขาก่อนมื้อเช้า
โอ้ทำความสะอาดบ่แม่
เออ
เอา
มันโดนลงมาดิ
มื้ออื่นของแม่เน่าจุดมื้อใดเว้าให้แฟนคลับฟังแหน่
นี่ล่ะยังบ่แรงจังซี่ล่ะข่อยสิจุดอยู่มื้ออื่นนี่ล่ะ
เอาผู้ใดท่านผู้ชมที่รอคอยนะคะ บอกว่าแม่เน่าสิจุดธูปมื้อใดไปหาแม่เน่าแน่
ยังบ่แรงนี่ล่ะทำสิล่ะทำเนี่ยก็จุดตัว
จุดของพ่อที่ปู่จานก่อนแล้วก็จะไปเอาท่านผู้ชมมื้อนี้บ่รบกวนแม่เน่าหลายเพิ่นสิไปเก็บผัก เจ๊ตังกับแอดตั้มก็สิขอตัวเมื่อ
มื้อจังมึง
ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดดอกผักบ่ได้
ค่ะ เอามื้ออื่นคือสิบ่เก็บ
บ้ามื้อเด้ มื้อวานมื้อก่อนก็เก็บ
บ่ โอ้ค่ะค่ะค่ะ
เต็มเบิดอ่ะ
เอาข้าสันก็ขอบคุณแม่เน่าพ่อเฮงหลายๆพี่น้อง
เขาย้ายเลี้ยนแหละเขาแก่ไง
ว่า
แล้วก้อยว่ามันจะเอาเป็นร้อยหมื่นใบแสนใบของเพิ่นบ่ให้
โตได้สิเอาหมื่นใบ
อันเม็ดไง เลี้ยนเลย มันเขาเลี้ยนยายเลี้ยนแหม่เกี่ยวเลี้ยนแหม่
จะเอาโตได้เป็นหมื่นใบ
เอาบ่ชื่อตัวซุ่มนี่
มีหยังแน่
7997 8558 8998เอาว่ากับ71บ่มีขายกับ35ก็บ่มีขายตัวข่อยเว้า
โอ้มีแต่เลขอยากอันนี้มันคนนั่นเนาะ
ข่อยสิจูดโตน่ะต้อยว่าอย่าจูดเอาตัวมันอันเด้อใหญ่ว้ายเดี๋ยวมันสิตัวไหนล่ะน้องเอ้ยอย่าให้ได้จูดรู้ว่าซั่นดอก
พี่จะไปรู้ดิ
อย่าจูดตัวอันบ่แล้วว่าไผล่ะสิไปเมืองอยู่ในหั่นเนาะ
มันอยู่ในถูกมันจะไปรู้เนาะแม่
ก็ได้ซั่นล่ะ
ค่ะ
มาแทงเอาคักๆมันอย่าเย้าตัวคนซื้อว้ายยังมีตัวไหนเดี๋ยวว่าน่ะจูดตัวซั่นดอกข่อยว่าตา
เอาตามนั้นละแม่เนาะ
ต้มยะอันนี้ตารางเถียงขวนหมูบักไงอยู่รอรถขวดใหม่ๆอยู่
ไอ้กลับแล้วครับไม่ได้มาดอก
ไม่มาแล้วไปทำงาน
แต่ทำงานแม่ อยากมาใจสิขาดก็มาบ่ได้ล่ะ
มาอะไร